อำนาจเจริญ เมืองอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ มาไกลอยู่
มาไกลอยู่ เดินทางมากี่ชั่วโมงครับนี่
ก็ประมาณ8 ถึง 9 ชั่วโมง
8 ถึง 9 ชั่วโมง โอ้พี่ป้อชมไลฟ์สดตลอดเลยนะ
ดูไลฟ์สดประจำ
สุดยอดเลยพี่ป้อ
แม่ขอบใจหลายเด้อน้องละ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีหยังก็ไอ้โทรหาดอก
ครับอ๋อสิไปบ่ครับอ๋อวันนี้รับรถคันนี้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีครับ ครับเดี๋ยวครับโชคดี
โอ้เอาเดี๋ยวไปทางพี่ก่อนขันเอาเป็นไง
เรียก
เอาไปใส่เฮาเอาไปไหนครับนี่
เอาไปกรุงเทพมันละใส่ในกรุงเทพนี่ละ
ครับผม
มารับจ้างรับบายไป
ครับ
เป็นเรียกไปได้ก็ไปนั่นเลยละ
ครับ
ได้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 มือหยุดเสาร์อาทิตย์
<laughs>
ธรรมดาก็ทำงาน
ครับ เสร็จจากนี้รับรถแล้วไปไสต่อครับนี่
ทำงานตรงนี้ อันนี้จะไปวัดไทย
วัดไผ่
หาหลวงมูลไปวัดหนองงัว
ครับ ครับ โอ้
ไปพระน้องไปหาพระ
ไปพาก่อน
อยู่กับไทย
ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมนะ <laughs> ครับ
ครับ คุณน้องแม็กเด้อ
ขอบคุณครับ ดูแลเป็นอย่างดีเด้ครับคันนี้
ไหม ฮะ
ดูแลอย่างดีเลยคันนี้
ครับขอบคุณน้องแม็กครับ
เห็นบ่เนียบเนียบเนียบเลย
เดี๋ยวนี้ ก็มาน้องแม็กนี่ละ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับครับครับขอบคุณที่ติดตาม
ครับ
ที่เบิ่งนำครับผม นะ
เบิ้งขึ้นกับเบิ้ง
ขึ้นกับเบิ่งอยู่
เบิ้งเรื่อยเลยน้องแม็กอะไรเบิ้งเรื่อยอยู่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่วัดนะครับ
มันก็นก
พี่มานพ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 วันนี้พี่มานพมาดูรถ
มารับแล้วมารับแล้วมา
มารับแล้วเอามือมาเบิ่งมือมาเบิ่ง
เอา สรุปนะครับ เมื่อบานก็
เสร็จแล้วเสร็จอีกเนี่ยนี่
ครับ
เสร็จเองนะมา
เองหยุดเองนะนั่นก็
คักเนาะครับครับรถตู้คันแรกนะครับ ของพี่มานพแจ่มเหมือนกันนะครับคันนี้ ปีศูนย์
ไม่มีเสร็จป่ะ
พานี่บ่เออเอาไปโลดครับให้โอ้ยคักแต่เนาะเสร็จแล้วเสร็จอีกเนาะเหลี่ยมม่องๆเนาะสุดยอดเลยพี่มานพคักแต่ดอกเนาะคันนี้นี่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ด้านในนี่จะแต่งภายในประมาณนี้นะครับ ดูมีลายดูสีสันสวยงามมากเลยนะครับ ก็คอนโซลนี่ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เหมือนกันนะครับนะฮะพี่มานพกำลังจะเช็ดรถอยู่ โอ้ พอแล้วมันงามแล้ว
แล้วจะมามาก
แล้วผ้าม่านน่ะผมบอกแล้วให้ใส่
เงิน
ถ้ามีเงินก่อนเนาะ ครับผมครับผมไม่ยากไม่ยากไม่ยากเรื่องผ้าม่าน
แล้วต้องไอ้ต้องหาอะไร
นะปุ๊บปั๊บเลย
เงินเนี่ย
มาใส่ใหม่เลยเอาสีหยังก็เลือกไปครับ
จะเพิ่มอย่างเดียวต้องหา
ครับผม อยากได้
เข้าเวอร์ ได้ที่ตัว
ติดตู้น้ำ
หาหา
อ๋อ
ตัวใกล้บ้านเวอร์
ครับครับครับตึบตับตึบตับเลยเนาะ
ก็ ประมาณนั้น
25,000นี่บ่ครับประมาณนี้ล่ะ
ถ้าเบอร์สองตัว
เอาสองตบแล้วก็ปีใหม่
ปี
ปรี ครับ
แล้วมัน
โอ้มีหลายอย่างอยู่เครื่องลงเครื่องเล่นครับเปลี่ยนใหม่น้ำ ทีวงทีวีอีกเนาะ
ตัวที่นี่บอก
บ่เอาดอกเนาะ
อะไรเครื่องเสียงบอก
อันนี้จะเป็นเบาะแบบเดิมอยู่นะครับเป็นเบาะ เดิมแต่ยังไม่หุ้มนะเดี๋ยวพี่มานพบอกว่าเดี๋ยวมี
เรามีเงินก่อนมันจังไงเลย
เงินก่อน ค่อยๆไป นะครับ
ไปไป
ค่อยๆไป
โอ้ยเหี้ยเติมน้ำมันไปหลายมันต้องรอ
ต้องไปเบิ่งเก๋ไหมบอลนี่ <laughs> บรรยากาศการรับรถในช่วงเช้าครับวันนี้รับ2คันนะครับท่านผู้ชม
ว่ากันที่ไหนแล้วแม่
นะครับ คันนี้คันที่2ครับผม
จองว่า
ยังคันนั้นยังมาถ่ายรูป
อ๋อ
เดี๋ยว เอาง่ายๆคันนี้ออกก่อนละ
ก็
ออกก่อนละ
ออกไปนู่น
ออกแล้วไปวัดไผ่ลงบัวนะครับนี่ เลิกเอาชัยไปไหว้พระก่อน
ไปพระเลยเข้าวัดเลยไหว้พระเลย
<laughs> นะครับผมนี่คือความดีใจครับนี่ความดีใจของพี่มานพบอกว่าวันนี้ได้รถ
รถไว้
ไปขับและรถสวยด้วยนะครับ ถึงแม้ เขาบอกว่าดูรถไม่ต้องดูที่ปีหรอกนะ
อ่ะ
ดูที่สภาพนะฮะ
ดูสภาพรถ
ครับผมนะ
ไอปีมัน ไม่แน่ไม่นอนหรอกปีเกิดปีเขาไปโกหกก็ นะ
ครับ
ก็ดูสภาพดูภายในดูแต่งเครื่อง
ครับ
มันอยู่กับคนรักษา
รักษา
ต้อง
รถดี
เรียกดู
ครับ <laughs>
งามทุกท่านหมด
งามทุกคัน
งามทุกท่านครับมาเลยมาเลย
<laughs>
กันเองเฮียเพิ่นก็ใจดีดี
ครับ ครับ
ขอยังเพิ่นก็ให้
ครับผม
ต่อมา
ลูกน้องก็ดูแลดี นะครับ
แม่ก็ดีต้อนรับดี
ครับ
อ่า ตั้งเดียว
แต่ว่ามันเนาะก็อยู่บ้าน
เมียอะไรด้วยครับ
ครับผมครับ
เออเล็กนี่นะ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เข้าไปดูรถอ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเช็คประตูดูดครับ
เช็คประตูดูดว่ามันเป็นจังใด
ครับ ประตูดูดบ้างไม่ดูดบ้างก็เลยเอามาเช็คดู
ดูดบ้างมาดูบ้านอ๋อเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้สวัสดีวันเสาร์ครับ จักรพลนำเที่ยวครับนี่วันนี้ให้มา ดูประตูดูดว่ามันเป็นอะไรนะครับ ช่างเขาใส่มาแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาแก้ให้นิดๆหน่อยๆเนาะช่วยกันนะครับ บางครั้งช่างอาจจะทำแบบ ไฟไม่เสถียร เล็กน้อยๆเราทำได้ครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็งานเราก็เยอะๆนะครับ งานจะเยอะหน่อยนะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ก็อยาก
เอาใหม่
ถามความรู้สึกแน่
ครับผม
ว่าเป็นจังใดครับผมมาเบิ่งรถแล้ว
โอเคครับเยี่ยม
ครับ
ภาพดีบริการดี
ครับเหมือนกับที่ไลฟ์ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเลยเนาะ
ครับ
คล้ายๆกันเลย
ก็
ถูกเลยนั่นแหละของเขาเลย
ครับ ก็โอเคครับ
ครับ ดูไลฟ์สดกับดู ที่นี่ก็เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
สภาพเหมือนกันเลย
ก็ดูไลฟ์สดประจำก็ดูตามประจำด้วย
ครับไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับ <laughs>
<laughs> ก็โอเคประทับใจครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสก็ มาเยี่ยมชม
มีโอกาสเดี๋ยวจะมาดูอีก
ดูไลฟ์ ร้านอื่นๆอีก <laughs> ครับผม
ครับผม ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปวัดไผ่โรงวัวสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับครับ เฮงๆรวยๆขอเลขน้ำเด้อครับผมให้เลขผมน้ำเด้อ ปิดแห้งกว่านี้เล็กน้อย ไปแล้วนะครับนี่ลูกค้าเดินทางไปแล้วครับออกไปแล้ว ดีคุณป้าด้วยนะครับนี่ <laughs> สวยมากเลยครับวันนี้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละถ้าดูไปแล้ว
ตัวเราไม่ฟันก็มีบ่
ฮะ
ตัวเราเข็มขัดนี่ตัวล็อก
ตัวล็อกเข็มขัดบ่ครับ
ตัวล็อกเข็มขัด
อ๋อมันอยู่ข้างหลังบ่ครับตอนนั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เอาคอนโซลออกก่อน
นะ
เห็นไหม มีหรือเปล่า
อ่า
ตัวล็อกตัวนี้เหรอไม่มี ตัวล็อกว่ามีบ่
ไม่
อ๋อนี่ดินี่ดิ
โอ้ยไปอยู่ข้างล่างคนละ ดึงขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวไป
สอดเอาออกก่อนครับ เดี๋ยวเอา สอดได้ไหม
นี่คิดว่า อันนี้มาเลยนะ แล้วนะ
แม่ปิดไปเลย
เดี๋ยวมางานมามันก็สวย
ครับผม
แปลงร่างกัน
<laughs> ไปแปลงร่างก่อน เดี๋ยวไปวัดต่อนะครับ ท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ